ปิ่น เก็จมณีเคลื่อนไหวค่ะ ลั่นต้องการใครสักคนที่รักฉัน ต้องบอกหลายคนคงจะทราบดีนะคะ กระแสข่าวลือที่มีดารายุค เก้าสิบ ย่องเซ็นใบหย่ากันค่ะ ฝ่ายชายเปิดตัวแฟนใหม่แล้วด้วย ทางด้านภรรยาก็โพสต์เศร้ารัวๆเลยทีเดียว ล่าสุดปิ่น เก็จมณีนั้นเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ข้อความผ่านภาษาอังกฤษค่ะ ที่แปลว่าฉันต้องการใครสักคนที่รักฉันที่สุด ไม่ ฉันไม่สมบูรณ์แบบ แต่ฉันหวังว่าคุณจะเห็นคุณค่าของฉัน เพราะมีแค่คุณเท่านั้นไม่มีใครใหม่ ฉันให้คุณมาก่อน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ที่ได้มีการเปิดเผยเป็นกำลังใจให้กับแม่ปิ่นด้วยค่ะ